สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ขอดูอดีตก่อนนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูลัคนาธนูก่อนนะ อดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่เก้าถ้วยค่ะ แปดไม้เท้า และเลเวอร์นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เจ้าชู้มากๆนะคะ โลกหมุนรอบตัวเขา เราต้องหมุนรอบตัวเขา อ่า นะคะ คุณพยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปในชีวิตเขา พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าความพยายามของคุณนะถามว่ามันสำเร็จผลไหม มันไม่ได้สำเร็จผลตามที่เราต้องการอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม นะคะ มันใช่ มันมีการพูดคุย มันมีการสื่อสารกันตลอดเวลา เขาคนนั้นไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว เขามีหลายๆคนอยู่รอบๆตัวเขา แต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยคุณ เขายังอยากที่จะมีคุณน่ะ คอยเป็นหนึ่ง ในถ้วยที่ล้อมรอบเขานะคะ มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น The Lover แบบนี้นะคะ อืม อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณชอบเขา เขาชอบคุณ แต่เขาไม่ได้มี เขาไม่ได้ชอบคุณแค่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย นะคะ อืม เนาะ ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปข้ามข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะ จะได้รับฟังรับชมได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ แนวโน้มใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สเตรนจ์ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุต่างกัน มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอายุนะคะ นิสัยใจคอ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต หรือว่าอาจจะเป็นภาษาวัฒนธรรมประเพณีศาสนาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ หมายรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณอะ มันจะนิ่ง มันจะนิ่ง ประมาณว่า ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง ณ ตอนนี้ แนวโน้มในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ คือคุณยังมั่นคงต่อเขา คุณยังมีความพยายามอยู่เรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาคุณก็สม่ำเสมอกับเขาอยู่แล้วนะคะ ส่วนเขาถามว่ารู้สึกดีขึ้นกับคุณไหม ใช่ รู้สึกดีขึ้นกับคุณนะคะ แต่ยังไม่ได้ที่จะคิดไปจนถึงขั้นขนาดกับจะลงหลักปักฐานหรือว่าเป็นแฟนกัน เขาเห็นแล้วล่ะค่ะว่าคุณน่ะ มีความพยายามอย่างสม่ำเสมอ เขาเห็นแล้วว่าคุณน่ะจริงใจกับเขา เขาเห็นแล้วว่าคุณน่ะ อ่า เขาเรียกว่าอยู่ในชีวิตเขาตลอดเวลาไม่เคยหายไปไหน คอย support เขาตลอดเวลาประมาณนี้นะคะ แต่ในความ ใน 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 ในแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็ยังนิ่งอยู่ อืม เขายังไม่ได้เลือกคุณซะทีเดียว แต่เขามองเห็นคุณแล้วแหละ ว่าคุณไม่เคยหายไปจากเขา คุณไม่เคยหายไปไหน นะคะ อยู่กับเขาตลอดเวลา คอยให้กำลังใจเขาตลอดเวลา นะ คอย support เขาตลอดเวลาประมาณนี้นะคะ อืม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ The Magician นะคะ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่ Devil นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ ชาวราศีกันลัคนากัน ชาวราศีมังกรลัคนามังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ คุณจะกลับมาที่เดิม ความสัมพันธ์นั้นนะคะ มันจะมันจะเหมือนกับ เหมือนจะดี แต่ก็ลดถอยลงไป พอจะดีขึ้นมาอีกนิดนึง มันก็ลดระดับลงไปอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะยังย่ำแย่อยู่แบบนี้ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ตัวเขามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ คนที่ห้อมล้อมเขาอะจะวนเวียนกลับมา ตัวคุณก็ยังไม่หายไปไหนนะ อืม แต่เขาก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน เช่นเดียวกัน คุณจะถูกลดสถานะความสัมพันธ์ลงเรื่อยๆ ลดสถานะความสำคัญลงเรื่อยๆ ถามว่าเขาเห็นคุณอยู่ไหม ใช่ ยังเห็นคุณอยู่ ยังรับรู้ว่าคุณคอย support อยู่ แต่ขณะเดียวกันเขาก็มีคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน อืม นะคะ แล้วคุณก็จะถูกลดความสำคัญลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวตนของคุณก็จะลดลง ลดลง ลดลง เล็กลงเรื่อยๆ ตัวของคุณจะเล็กลงเรื่อยๆ อืม นะคะ อนาคตมันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาเขามีความดึงดูด สิ่งรอบตัว ดึงดูดคนรอบตัวเขาตลอดเวลา แล้วเขาก็จะยังไม่หยุดด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมากๆ มันเหนื่อยมากๆจริงๆ คุณจะพยายามต่อไปหรอนะคะ อืม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Temperance The Moon หนึ่งเหรียญ คิงถือดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูไพ่ทาโร่บอกว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ชัดเจนอยู่แล้ว ตั้งแต่แรก ถ้ามันไม่ชัด ถ้ามันไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก แล้วคุณรู้ คุณรู้อยู่แก่ใจ ไม่ใช่คุณไม่รู้ คุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่มีทางที่จะชัดเจน คุณจะคาดหวังลมๆแล้งๆทำไม อืม คุณจะมีความหวังให้ตัวเองทำไม ในเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันไม่มีทางที่จะ ที่จะสมหวัง คุณให้โอกาสตัวเองดีไหมนะคะ ให้โอกาสตัวเองออกมาดีไหม ให้โอกาสตัวเองที่จะตัดสินใจที่จะเดินออกมา อืม ในเมื่อเราอยู่ต่อไปอ่ะ เราก็ไม่มีความหมายกับเขาขนาดนั้นน่ะ ถ้าหากว่าไม่มีเราอ่ะ เขาก็ไม่ตาย เออ เพราะว่าเขา เพราะว่าเราไม่ได้มีอิทธิพลกับเขามากขนาดนั้น เป็นแค่ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นเหมือนแฟนคลับอ่ะ เออ นะคะ ถ้าหากโอเค ถ้าหากว่าคุณไม่ได้หวังอะไร โอเค คุณอยู่ได้ คุณแค่ปลื้ม คุณแค่แบบให้กำลังใจ โดยที่เราไม่ได้ทุ่มเท ทั้งกายทั้งใจขนาดนั้นน่ะ เออ คุณอยู่ต่อไปได้ แต่ถ้าคุณคาดหวังเกินกว่านั้น คุณผิดหวังแน่นอน คุณอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นลองตัดสินใจให้ดีนะคะ อืม ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ